บางคนนะคะก็ใช้พวกแท็บเล็ตพวกนี้ในการทำงานแล้วก็พิมพ์งานต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็เอ่อเราสามารถที่จะโหลดพวก Word มามีอยู่แล้วนะคะ ในตัวก็สามารถที่จะใช้งานได้ ทีนี้มันมาพร้อมกับ Book Cover นะคะ จะบอกว่ามันมาก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องซื้อเพิ่มนะคะ แต่ก็อันนี้เป็นรุ่นสำหรับมันค่ะ วิธีการใส่นะคะ อันนี้อุ้มก็งมอยู่ตั้งนานเนาะ ก็มันจะมีเป็น ขั้วด้านนี้นะคะ ก็ทำการกด กดลงไปแบบนี้อาจจะต้องแรงนิดนึงแต่ว่าจอไม่แตกนะคะ กดลงไป ปึ๊บ นี่นะคะ พอใส่เรียบร้อยปุ๊บ เราก็ถ้าเราจะใช้เล่นแบบนี้นะคะ ก็แค่พับ ด้านหลังแบบนี้ก็ถือได้นะคะ คือระดับนี้นะคะ กับระดับ นี้ค่ะ ก็คือถ้าแบบนี้ก็คือจะเอาไว้พิมพ์นะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือเอาไว้ดูพวกคลิปต่างๆนะคะ ก็จะ ดูถนัดมากขึ้นค่ะ แบบนี้ นี่นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะใช้ในการพิมพ์งานก็แนะนำเป็นแนวนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Word ค่ะ สมมติอุ้มพิมพ์จะพิมพ์ รีวิวสักตัวหนึ่งขึ้นมานะคะ ก็สามารถจะเข้าไปที่ Word เลย แล้วก็ทำการ ทดสอบการพิมพ์ได้ เราก็สามารถจะมี Present ของเรานะคะ ได้มาโดยง่ายค่ะ หรือว่าปรับ ไซส์นะคะ เดี๋ยวมีโอกาสจะรีวิวพวก Word สำหรับพวกแท็บเล็ตพวกนี้ให้ได้ดูกันค่ะ โดยรวมแล้วค่อนข้างประทับใจ เพราะว่าสามารถทำงานได้จริงนะคะ แล้วก็ แต่ว่าก็เป็นข้อดีที่ต้องยกให้ทาง Microsoft ที่ ทำออกมา support พวกแท็บเล็ตต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวมาลองเทียบไซส์กับเพื่อนสนิทนิดนึงนะคะ เพื่อนสนิทที่ว่าก็คือเจ้า iPad Air ค่ะ ตัวนี้เนี่ยอุ้มยกให้แม่ใช้มานานแล้วเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้ใช้เองนะคะ อันนี้เมื่อวางเทียบกันฟึบ ไซส์จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ใหญ่กว่ากันพอสมควรเนาะเพราะว่าจอมันคนละขนาดค่ะ แล้วก็เรื่องของความหนา อันนี้จะหนากว่านิดนึงค่ะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยต้องบอกว่าคนละ คนละน้ำหนักเลยนะคะ อันนี้คือยกมือเดียวสบาย แต่อันนี้ก็คือจะยกมือเดียวหนักนิดนึงค่ะ ทีนี้เวลาเปิดพวกเว็บไซต์ นี่นะคะ พอเปิดเว็บไซต์เทียบกันแล้วก็จะเห็นว่าการจัดวางเนี่ยอันนี้เป็นเว็บอุ้มเว็บใหม่อุ้มนะคะ ก็จะวางแบบ ลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ อุ้มเร่งแสงนี้ อันนี้เร่งแสงสุดนะคะ อันนี้เร่งแสงให้สุดนิดนึง ค่ะ ก็พอเร่งแสงสุดก็จะเห็นได้ว่าเจ้า แท็บ เอส สอง เนี่ยทำสีได้สดใสกว่านะคะ อันนี้ก็จะออก จืดไปนิดนึง เพราะว่ามันก็เป็นแอร์แท็บ Air แก่แล้วนิดนึงนะคะ ตัวนี้สมมติจะดูคอนเทนต์สักตัวหนึ่ง เข้าไป นะคะ ก็สามารถแสดงผลได้ใกล้เคียงกันค่ะ เรื่องของกล้องนะคะ กล้องก็ยังมีโหมด อย่างที่อุ้มบอกไปว่ามันก็จะมีโหมดฟรุ้งฟริ้งนะคะ มีเอฟเฟกต์ให้สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการใส่โหมดต่างๆ นี่ ก็จัดมาให้เกือบหมดนะคะ สามารถโหลดพวก Beauty Face มาใช้ได้ Dual Camera ได้นะคะ แล้วก็จะมี การปรับแสงปรับสีอะไรนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่ากล้องหลังเนี่ย ความละเอียดอยู่ที่ แปดล้านพิกเซลนะคะ ส่วนวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ คิว HD เลย คือชัดกว่า Full HD นะคะ แล้วก็จะ อันนี้คุณภาพรูปออกมาก็ถือว่าพอใช้ได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลงจะลงในส่วนของรูปให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้ค่ะ แสงสีชัดเจนดีนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ สำหรับเรื่องกล้องนะคะ หลังจากที่ไม่ได้จับแท็บเล็ตมานานตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อุ้มเอามาเล่นแล้วก็รู้สึก ชอบนะคะ รู้สึกเออเล่นแล้ว น่าจะไปด้วยกันได้ดีนะคะ หรือว่าอาจจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หลายๆคนก็จะชอบแท็บเล็ตจาก Samsung เพราะมันสามารถโทรศัพท์ได้ แล้วมันก็สามารถที่จะด้วยความที่มันเป็น Android มันก็สามารถที่จะลงอะไรเพิ่มเติมได้เยอะแยะมากมายนะคะธีมอันนี้จะไม่มีธีมเหมือน เอส หก เอ นะคะธีมน่ารักน่ารักเราก็สามารถ ไปโหลดมาใส่เองก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่คิดว่าตัวเองน่าจะเหมาะกับพวกแท็บแท็บเล็ตพวกนี้นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเริ่มวางขายเร็วๆนี้นะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ แล้วก็อุ้มฝาก iaumreview.com เวอร์ชันสองนะคะ ตัวนี้ไว้นิดนึงสำหรับคนที่ ติดตามกันมาก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็เผื่อมีคอนเทนต์อะไรดีๆก็ อย่าลืมมา subscribe นะคะ กับ iaumreview.com เวอร์ชันสอง ตัวนี้ค่ะ ฝากเข้ามาดูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ